ที่ชูที่ชูนี้พรุ่งนี้นะคะ
ทำอะไรลูก ทำอะไรลูก ทำอะไรนะ
ฉันก็เข้า
ทำกับข้าว โอ้ทำให้ใคร
ทำให้ป๊าป๊า
ทำให้ป๊าป๊า
ทำให้ตาตา สองคน
แล้วยายนุล่ะ
เยนูเยนูแม่จริงเลย
ยายนุไม่ชอบกิน
เยนูจริงอ้วนเลย
นะ
อ้วนจริงอ้วน
ยายนุไม่กินใช่ไหม
วันเยนูจริงอ้วนไหม
อ๋อกินก็อ้วนใช่ไหม
อืม
อ๋อ
อีหนูหนูบ้านแม่เลย
อืม
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนอีกแล้วเชื่อ
อืม
อะไร จับเป็ดนี้จับเป็ดนี้ค่ะ
อืม อืม นั่นเป็นไรลูก
เอาเปล่านะ มีตูเจด้วย
เปา อืม
ปิจาปิยาปิจาปิยาปิจาปิยา
ไปจับไปจับไปจับจ้า จะไปจับไปจับไปจับไปจ้า
อาจารย์ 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 โอโต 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 เจนังอ่ะ
อะไรติดคาง อะไรติดคาง
ไง
อะไรล่ะ
อีเกอร์
ตีก็ ตีก็ตีคางหนูเมื่อไหร่
อีกครั้งที่ไอ้ปีนี้
อ๋อติดคางหนู ใครคนเอาไปแปะคะ
อีค่ะ
หยีแปะเองนะคะ
แปะแปะเป่าไว้ได้ได้สวยนะ
อืมสวย
ได้สวย
สวย บอกยายนุให้ดูดิเอากระเป๋าโชว์หน่อยดิ เป๋าโชว์ยายนุดิ ยายนุดู ยายนุ ยายนุดูเป๋า สวยไหม
จ้ะ เขาเจ๊ เจ๊โต มาป้า เจ๊จ้าเจ๊เจ๊ กุ้ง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  เดี๋ยวจบละ เดี๋ยวเดี๋ยวดัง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  น้องน้องค่ะเจ๊จ้าค่ะเจ๊จ้าค่ะ เจ๊จ้าค่ะ เจ๊จ้าค่ะ อมุมไข่จ้า ไข่จ้า เจ๊กดกดกดเอาน้ำอะไร เอาน้ำมาเป่าอะไร เอาน้ำมาเป่าอะไร น้ำตา ขำเอาน้ำมาเป่าอะไร เอาน้ำเป่าเย็นเหรอเอาน้ำไปที่เก่งค่ะ เก่งเลยทำให้
นี่คนขายของใช่ไหมเนี่ย ถามเจ้าน้ำอะไรคะ
เอาน้ำเอานมเอานม
น้ำอะไรคะ
เอาน้ำได้เอาน้ำนมเปรี้ยว
น้ำนมเปรี้ยว
ว้วนว้วนเอาโซชิ
เอายาหยีเอาน้ำนมเปรี้ยว ใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วอ้วนล่ะ
ไง
อ้วนเอาอะไร
วันน้ำน้ำมันชาคู
ยาคูอีกแล้วไม่ใช่โชชิแล้วใช่ไหม ฮะ โอ้โห
อือหือ
อือหือ อือหืออือหือ อือหือ
ยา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 
เรียกยาย
ยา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 
อืมเรียกยาย ใครทำให้
เย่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 
ยายทำให้ใช่ไหม ไม่ใหญ่ทำให้ยายทำให้ อืมเอาเรียกยาย
ยาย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 
อืม
ยาย
อืม อืม
กัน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 ตัวอ่ะ
อืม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 
บาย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 
อืมดูปากดิ โอ้ยโอ้ย